ครับผมสวัสดีครับผมส้มตำร้านแม่หมูตกครกวันนี้ครับผมเขามาเบิ่งวิถีชีวิตของเกษตรกรบ้านเฮานะครับเนาะเมื่อนี้หมูตกครกสิพ่อมาเอาเข่าขึ้นบ้านนะครับเมื่อนี้เนาะเข่าขึ้นล้านย่านฝนครับเมื่อนี้เนาะเดี๋ยวพ่อหมูสิพ่อเดี๋ยวช่วงต่อไปพอเราเต็มกระสอบพ่อหมูจังสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้แม่หมูก็ยังอยู่ร้านอยู่เนาะพ่อหมูถือไส้มาก่อนครับผมทรงโตมาก่อนแม่หมูมาทีหลังนะครับเนาะเดี๋ยวพ่อหมูพ่อเฮ็ดเข้าขึ้นบ้านจักหน่อยนึงเดี๋ยวจังติดตามตอนใส่นี่นะครับเนาะ
มันเข้ากับเลขเข้าทั้งสามตัวเลยพี่นี่ พี่ดอกเกินมาเด้อคนเอ้ยมาเด้อคนเอ้ย
เจ้าฟันท่งเขาคักเด้อ ขนลุกเลยไหม
เอา พอหอมปากหอมก็หาตับปกฮงฝันบ่มึงขึ้นฝันบ่
มือขึ้นนี่ ไปร้านน่ะโอ้เสียนสุริวัฒน์เนาะ ไป
ฝันบ่
หัวค่อยไปร้านนั้น
อ๋อตีตอนนั้นฝัน
ว่าจอดรถว่ามาเสียแล้วก็แล่ดีร้านนั้น
ร้านเด้ ร้านเด้
พวกเขาเจ้าตามเรียนเที่ยวแม่
ผู้ใดเป็นร้านนี้ล่ะ
โอ้เบิ่งคลิปเบิ่งคลิป
เมื่อมึงไปร้านนี้นี่แม่นไปนั่งเห็นไหม ว่าเตี้ยนเลยนะพระท่าน
ร้านเด้ร้านโอน
ร้านยายบุญ
ตลาดนี้ล่ะ
วงละ
โอ้ยบุญ
ร้านยายบุญพ่อใหญ่นี่บ่
เออยายบุญถือปากกาแล้วเพื่อเพิ่งยิ้มว่า
ท่านผู้ชมครับผม เลขที่เซียนเหน่งให้มามันตรงกับเลขธูปวันพระมื้อนี้ขอครับผม709นะครับเนาะจุดวันใส่วันพระ
โอเค ก่อนแล้วทำงาน
ของแท้เลยเซียนเหน่งครับให้มาตรงกับธูปผมเลย
แล้วบัดนี้ตัวบนเพิ่มได้4แสนมันเป็นเลข
พ่อหมู
เต็มเต็มเลย
4ตัว เลข เพราะว่า
มาเฮาเสี้ยน
ยังได้กันออกเลขมัน
ครับผม
ถ้าออกกันคือ
แม่นบ่เป๊ะเลย
เพราะว่าคนว่าพ่อขาดนะ
โอเคเซียนเหน่งครับ
ว่าพวกเจ้าคือเลขหลายความมัน
thank you หลายๆครับผม
พยายามพ่วงกัน
ครับผมพ่อหมูกะไหว้เนาะขออันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมื้อนี้ก็จุดธูปไหว้นะครับที่พ่อหมูเฮ็ดแต่ละงวดก็ทุกวันพระละครับวันพระพ่อหมูก็เฮ็ดผม นี่นะครับเนาะที่พ่อหมูสักการะอยู่ก็ไหว้ ทุกวันพระครับผม เนาะ ครับผมเข้ากับเลขเซียนเหน่งเลย ครับกำลังเปิดร้านพอดีครับผม ครับ เปิดร้านรับโชครับดวงครับผมเมื่อนี้ ครับ ตรง ร้านส้มตำแม่หมูตกครกตรงข้ามโรงพยาบาลอำเภอไชยวานครับผม
ไม่ได้มาจมหายแม่ว่าไปสร้างมันจะโดนแล้วมันจะไล่ เขาจะจมอย่าง
ครับผม พ่อหมูพ่อ ไปเบิ่งเลขอีกที่หนึ่งครับผมเขาคัก709ครับผม ครับ เลขธูปพ่อหมูตรงกับเลขเซียนเหน่งเลยครับผม เป๊ะฟันธงเลยครับ เซียนเหน่งว่า 100% ครับผม 709 ครับผม โป๊ะเชะเลยครับมื้อนี้ ครับผม ครับ พ่อหมูไหว้มื้อนี้ ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พี่หมูสวัสดีครับผมก่อน สวัสดีครับ เฮ็ดดีๆ งามงาม เฮ็ดงาม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านส้มตำแม่หมูตกครก พ่อหมูตกครกนะครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อหมูก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม ถูกหวย ซื้อหวยให้ได้เงินจากการซื้อหวยนะครับ สาธุ สุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ